เบิ่งยายนนท์ตึกปลา น้ำจอมเข้าจอมเข้าเลยพี่น้อง ได้โพดอันแล้ว ไส ปลาค่ออยู่ไส เอา นำเบิ่งพี่น้อง นำเบิ่ง โอ้ย มันสิแห้งแล้ว มันหยัง มันอยู่ในท่อบ่ อ๋อ โอ้ย บ่ได้เห็นไกลๆ เนาะ เพิ่นอัดใส่ท่อไว้พี่น้อง ยายก่อลงบ่ได้ ยายก่อขาเดี้ยง <laughs> ปลาหยัง ปลาค่อบ่ แม่นบ่ โอ้ย ปลาซิวพี่น้องพุ่นน่ะ ยบๆ อยู่พุ่นน่ะ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่นั่นนะ โอ้ย หลายอีหลี ยุบยิบยุบยิบนั่นนะ ปลานิล เอ้ย ปลาซิว พุ่นน่ะ หอยก็มีพี่น้อง หอยขัว เอ้ย บ่แม่น หอยขม หอยจูบ ออกแล้วบ่ เบิ่งสองลุงนาเพิ่นเอาปลา ใส่มีตัวใหญ่บ่แสง ว้าว
นี่
มันสิลงคือเก่าบ่ อ๋อ เอาไปล่อมันอีกบ่ เออ
เบาเนี่ย นักเลย
เบิ่งว่าน้องน้อยๆ สิได้ปลาจักโลพี่น้อง ตามเบิ่งเพิ่นเด้อ จับสดๆ ให้เบิ่งหน่อยกว่า จับปลาดุกนั่น นี่ๆๆ เบิ่งสะดุ้ง อ๋อ นั่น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  อุ้ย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 
เอาไปเด้อ
ปลาค่อใหญ่หรือปลาดุก
ปลาค่อใหญ่เลย
เออ ปลาค่อใหญ่ ปลาค่อใหญ่ เบิ่ง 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 เพิ่นสิจับพี่น้อง เอา แสงมันหมดแล้วหันคือบ่เอา ดุดๆ เลย เป็นไฟ
อันลงไปแสงก็บ่ได้มัน
ปลาก็กำลังอันนั้น มันหนีตายพี่น้อง โอ้ย ปลาซิวตัวน้อยๆ เต็มเลย โอ้ย เอามือข้างหนึ่งอันแม่แสง แสงเดี๋ยวมันสิออก ดูนะ สะดุ้งกระถืกแท้ น้ำมันคอน จับตัวใหญ่ๆ ช่อแน่บ่โฮม
โอ้ย บ่ทันได้
แม่นบ่ เอ้ย มีบ่แสง เอาใส่สวิงดู โอ้ย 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 ปะโท บ่แม่นเศร้ามันบอกอยู่หั่น
เวลาทั้งรถพาอยู่นี่มันสิพาไปบ่ได้ครับ
มันลมบ่
โอ้ย
เออ มันลมพุ่นน่ะ เครื่องขาเพิ่นพี่น้องขี้ตม โอ้ย คักปานหยัง
ป้ารถเดียวเลย
ฮะ เออ เออ เอาขึ้น โอ้ย แสงน่ะ มันลงห้องนั่นแหละ เออ ห้องเก่าตัวน่ะ มองตัวเอาขึ้นน่ะนะ ปลา เอามันซะก่อน เดี๋ยวมันสิบ่เห็น
อยู่ไหนนี่วะ
เออ มองนั่นละ หั่นละ หาดีๆ
โอ้โห
เป็นฮูบ่
บ่เป็น มันบ่ดูได้ มันลงก็ได้
เออ บ่เห็นซ้ำบ่ นั่นไง ได้แล้ว แสง แสง นี่ตอนนี้ นี่หางอยู่นี่ อยู่นี่ บ่ว่ามาเนี่ย น่าจะเป็นปลาดุก ปลาดุกหรือปลาค่อ
แสงเอา
นี่ นี่ มองไม้นี่นะแสง
แส
ง มองไม้เนี่ย อุ้ย อุ้ย ตัวน่ะคือสิตัวใหญ่ มองนั่นละบ่โฮม มันรุดสวิงบ่ เนี่ย อุปเตเตเต อันสะดุ้งน่ะถืกปลา ปลาตะเพียน
เหี่ยวไป เหี่ยวไป
นี่บ่โฮม นี่ นี่ ดิกดิกนี่ ปลาค่อนี่
โอ้ ใจเย็น ปล่อยไว้บ่ได้เลย
ว่า
มันดินมันมีแต่ปลาทั้งหมด
มันสิเข้าห้องเจ้าของเนาะ โอ้ย อยากลงใดเด้พี่น้องเอ้ย <laughs> ว้าย คันลงใดยายก่อลุยแล้วแหล้ว แฮงมากแล้วแนวนี้นะ พุ้นน่ะ บุ้ย ยายโนนบาด พุ้นน่ะพี่น้อง <laughs> โอ้ย เราใส่กระตาแล้ว <laughs> เออ เป็นตะม่วนนำ
อุ้ย ปกติลงก็บ่ได้เลย
เออ มันโฮมกันเนาะ เอากวาดไปให้ยายโนนซะก่อน ปลาซิวนั่น ไล่มันไปนี่นะ ไล่มันไป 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 ไล่เข้า อะนะ อย่าฝ่ายกได้ ยายโนนกำลังสิเข้า บ่โฮมจะ โอ้ย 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 เบิ่ง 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 พี่น้อง เบิ่ง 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 โอ้ย เออ พุ้นน่ะ โอ้ย ยกแล้ว ยายโนนยกแล้ว พุ้นน่ะ โอ้ย เทื่อละถ้วย ปะโถ โอ้ย ปลาหนองน้อยๆ เป็นปลาหลายหลายพี่น้องเอ้ย อันนะแสงนี่ นี่ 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 อยู่มองไม้นี่นะ นี่ ทางนี่ อันน่ะ มันนอนอยู่หั่นน่ะ ตัวนั้นกับตัวนี้ เออ นั่น เพิ่นกวาดเอาแล้ว เออ นั่นน่ะ เออ พุ้นน่ะ จับเอา จับเอาพี่น้องเอ้ย ตาสอน อยากลงจับนำเด้ คันบ่ค่าจิเว้ย ยายโนนกับพ่อยายโนน คักเป็นคักพี่น้อง โอ้ย อยากลงตึกนำเด้ <laughs> อยากลงตึกนำเด้ อยากลงตึกนำเด้ เออ เออ
นี่ นี่ โอ้ยปลาคนใหญ่
เอาบุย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 
เหยียบปลาคนใหญ่
เออเอาให้ได้เด้อ
พอแล้ว
ตัวนั้นน่ะใหญ่แห้งแหละมันบ่ทันดุดดอก มันสิลอยไปลอยมาอยู่
แต่คูมันคอยเอาได้แล้ว
แม่นบ่มันคู่กันบ่
ไม่ได้บอกว่าคูมัน
เออ เออ คอนเข้าคอนเข้าแล้วพี่น้อง
พอได้หนอมันก็จะขึ้น
เออ
แล้วที่ใช้มันหินลงมากาย นี่เนาะ
นั่นบุยอีกแล้ว เอ้ยตัวอันเจโนนพุ่นนะ
แล้วเอาตัวนี้ก่อนนะ แยกไปแล้ว
เอาดูเอาช่องดูจับช่องดู ตัวใหญ่น่ะ
เอา คนละตัวบ่ คนละข้างเนาะ
ปาดยกในทอพี่น้องสงสัยมันเข้าไปสนทอ นั่น ยกทอแล้วก็เทโลดพี่น้อง เบ้ยเสียงคลุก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 
ไป
นั่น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 เห็นแล้วบ่พี่น้องเห็นแล้วบ่เห็นแล้วบ่
เอาคุณเทิงเลย
สายชอบด้วยมะ อ่ะจอสกัดจอสกัดสายเอาเบิ่งพูดเบิ่ง เออปลาคอใหญ่
ตัวมันดีนั่นนี่นะ
ดินหยังกระโตมอแซงเอาหั่นแหละ
บ่มันดีนั่นนี่นะ
บ่ยังมีอีกบ่ บ่เออเอาขึ้นไปเท เดี๋ยวจะตามไปเบิ่งพี่น้องอ้านั่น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 น่ะ เห็นอยู่บ่พี่น้อง เบิ่งเบิ่งนำกัน เบิ่งเลยบอกเพิ่นแหน่เพิ่นสิได้เอาถึก <laughs> ว่ามันอันนั้นอยู่หมองใด
มันพ่อแล้วบ่
ห่วยพ่อแนวใด
ตายได้แหงหลายที
เดี๋ยวก็เป่งลงมา หั่นละมองนั่นน่ะมองเออมองตีนเจ้าลงอ่ะมีปลาคอฮะ ปลาจังหน่อยมันก็สิฟูขึ้นมาบาด นี่นุ่นเอาสะดุ้งตึก
จักโมงแล้วเว้ย
3 2-3 โมงแหละแต่ว่ามันอาจสิค่ำไว้ซื่อๆยกสะดุ้งเอามันจังบ่เปื้อนพี่น้อง มันจังบ่เลอะโคลน ส่วนงมก็เอาแต่ปลาตัวใหญ่ๆเอา ส่วนปลาน้อยก็เอาสะดุ้งตึกเอามันจังบ่เลอะ อันนั้นนั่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 น
ตา
<laughs> เออ
นี่
เอาเบิ่งดูพี่น้องเห็นอยู่บ่ มองใด มองใดแน่ สิได้บอกเพิ่นเอาถืก นี่อยู่บ่ ป้าจ๋าอยู่ตรงไหนอีก <laughs> อยู่ตรงไหนอีก อยู่ตรงไหนอีก มีไหม แถวนี้มีไหม
น้ำเต้าขึ้นเลยนี่
แม่นบ่
โอ้ ปลาตะเพียนขึ้นแน่เนี่ย
ปลาตะเพียนบ่ มีปลาสลิดอีกอยู่บ่
นี่
ขอแน่ จักสามสี่โต
จบแล้ว
จะไปปล่อย ไปปล่อยใส่หนองลุงดาว ปลาสลิดพี่น้อง เพิ่นเอามาปล่อย ธรรมดาปลาสลิดได้ยินแต่ว่าอยู่แถวบางพลีสมัยก่อน ตอนนี้มันก็มาแถวนี้แหละ เวลาน้ำหลากมันก็ไปทั่ว เว้ย เอายกเอายายนุ่น คักเป็นคัก นั่นนะ คักเป็นคัก ยกสะดุ้งเอามันบ่เลอะ ก็สิได้ปลางามๆ ตมมันหลาย โคลนมันหลายพี่น้อง โคลนมันหลาย ปลามันก็สิดุด เอาบ่เบิดดอก
บ่เบิดเด้อ
จักหน่อยเพิ่นก็เป่งน้ำลงมาใส่ น้ำที่เพิ่นดูดน่ะพี่น้อง เพิ่นก็เป่งลงมา ให้น้ำมันยังเหลือคือเก่า
โอ้ เอาแฟนนะ
ก็ให้ปลามันอยู่ได้ หนองนี่บ่แห้งนะพี่น้อง เบิดปีเลย ป๊าด ยายนุ่นกระดอกกระเดียแถวรอบนี้ ปะโทษ แม่นกะละมังน้อยเพิ่นว่า เอาปะโด ปะโด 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 เอา ไปยายโฮมเฮ็ดหยัง เอา ระวังมันสิดุด <laughs> ปลาหยัง ปลาเสริมบ่ หรือปลาขะแยง อ๋อ ปลาขะแยง ปลาขะแยงตัวน้อยๆ พี่น้อง เนื้อหลายนะ แต่ว่ามันหัก เขาเอิ้นหยัง คีบบ่ กะ คีบหรือ จักหยังเอิ้นบ่ถืกคือกัน ใส่ยายนุ่นเบิ่งดู เนี่ย ปลาขะแยง ตัวส่ำนี้แหละ เนื้อมันหลาย โอ้ย แสงออกว่าแล้ว ออกว่าแล้ว ออก ออก
เฮ็ดเอาไหนแล้วเฮ้ย
โอ้ย สวิงไง
ไล่เข้าไปเที่ยวแล้ว
สวิง สวิง
เดี๋ยว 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 อัดไว้เลยบ่ มือจักละยกจกเข้าโกนนะ เดี๋ยว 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 ขี้ตมพุ่น เอายกขึ้น ยก ยกขึ้น
เทลงคุเลยพี่น้อง
เบิดแล้วบ่
ผู้บอกให้ยกก็ยก <laughs> เออ เอามันเหี่ยก็แก้ปลาดำ โอ้ย ปลาหลายอีหลีพี่น้องเอ้ย
เบิดแล้วบ่
สองลุงหลานเพิ่นเก็บ
ขอน ขอน โอ้ย แต่ก็บ่ได้ ขอนอยู่คือ
ไปบ่ได้ดอก ขี้ตมมันน่ะนั้นมันอ่อน
มันบ่ตายได้ปลาเนี่ย
ม่วนนำอยู่บ่พี่น้อง เอา พอแค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจังค่อยเบิ่งคลิปต่อไป
โอ้ย
ลงแค่นี้ก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า